นี่ครับโดน ตอนนี้ เป็นการเดินทางวันที่2นะครับ วันนี้เราจะมุ่งหน้าสู่ เขื่อนศรีนครินทร์นะ จังหวัดกาญจนบุรี นะครับตอนนี้เรา ขากลับมาเราก็ มาแวะ น้ำตกจ๊อกกระดิ่งนะครับ ทีนี้ก็เป็นเส้นทาง เดิน เข้าสู่ตัวน้ำตกนะครับ ระยะทางเดินจาก จุด ขายตั๋ว นะครับก็เข้ามาประมาณ 500 เมตร ถึงไหม
500 เมตร
เดินเข้ามาประมาณ500 เมตรนะตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะ นี่เรามีสาวๆเดินนำหน้า นี่ครับเดินมาสักระยะหนึ่งครับก็จะ มีสะพานข้ามน้ำตกแล้วครับ
จะเดินไปไกลทำไม ถ่ายเห็นน้ำตก อ้าวหนึ่ง
โอ้ย
เยี่ยมไป เยี่ยมนั่งอยู่ตรงกลางเลย นั่นแหละ
คนเดินมาชิดขวา เราก็จะเดิน เข้าสู่ตัวน้ำตกนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับเหมือนฝนจะตก เมื่อวานเราก็ โดนฝนมาเกือบทั้งวันนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสที่จะโดนอีก นี่ครับ จุดนี้ก็เป็น จุด แลนด์มาร์กนะที่สาวๆมาชอบมาถ่ายรูปนะครับ จะเห็นตัวน้ำตกแล้วก็
ไม่เอาขวดนี้ได้ไหม
มีป้าย นะ
เราเคยมาแล้วว่ะ
น้ำตกจ๊อกกระดิ่ง
ปลาถ้าหนูน่ากินนะเก็บปลาด้วยนะ ไม่เอาอันเนี้ย เราฟันโอมเดี๋ยวให้ท่านก่อนเลย
โอ้โหจุดนี้สวยมากครับสวยมาก โอ้โหอลังการครับ ถ้าเรามาช่วง ที่หน้าน้ำอย่างนี้นะครับเราก็จะเห็นน้ำตก ไหลลงจาก หน้าผานะ สวยงามมาก
เล่นน้ำป่ะ
สวยงามมากน้ำตกจ๊อกกระดิ่ง น้ำลึกนะครับ 4 เมตรช่วงตรงน้ำตกอะไร อ๋อแต่บริเวณออกมาก็ไม่ลึกเท่าไหร่ เมตรกว่า ช่วงหน้านี้ลงเล่นไม่ได้นะ
ใช่ไม่ได้ลงเล่นตั้งแต่โควิดมาแรกๆยาวเลย
อ๋อ สวยงามมาก
แหมพี่เอมพี่เอม
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเรานะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ